แชร์แบบไอเดียกระทงอีกหนึ่งแบบนะคะ แบบนี้เราประดิษฐ์มาจากใบคูณค่ะ เราก็แต่งด้วยใบ Soft of India นะคะ เราจะนำใบคูณนะคะ แล้วก็ใบ Soft of India เนี่ยมาวางทาบกันแบบนี้ จากนั้นพับขวาหนึ่งครั้ง พับซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะโชว์ลวดลายนะที่เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เป็นลวดลายที่ก็ดูแปลกตาแต่ว่าก็สวยดีนะคะเพื่อนๆ ก็จะทำในรูปแบบนี้เลยค่ะ ตัดตกแต่งให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนตัวด้านท้ายแล้วก็นำมาติดในส่วนของฐานกระทง การทำรูปแบบนี้นะคะ ก็เป็นการประดิษฐ์พลิกแพลงใบไม้รอบตัวเรานะคะ นำมารังสรรค์เป็นงานฝีมือ ดูแล้วเรามองว่าก็น่ารักดีนะคะ ก็เลยนำไอเดียมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ทำในรูปแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเรานะติดตัวฐานกระทงในส่วนของชั้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ใบไม้อีกหนึ่งใบนะคะ ก็คือใบหมากผู้หมากเมียค่ะ นำมาประดิษฐ์ตกแต่งฐานกระทงในส่วนของชั้นที่สอง เราก็จะนำใบไม้มาตัดแบบนี้นะคะ เสน่ห์ของใบหมากผู้หมากเมียนะคะ คือเขามีสีชมพูที่สดใสมากค่ะ มันจะเป็นหลายๆสีมารวมกันในใบเดียว ดูแล้วก็รู้สึกสวยแปลกตาเหมือนกันนะคะ เราก็นำมาพับในรูปแบบนี้ค่ะ ม้วนเข้าหากันนะคะ จะเป็นรูปลักษณะกรวย เราก็จะทำล้อมรอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็แต่งด้วยดอกไม้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ กระทงของเรา